สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดหมู มีทั้งเนื้อแดง สามจั้น ผัดหมูใส่มะเขือเปราะ ใบโหระพา แมงลัก กะเพราเจ้า สามอย่างรวมกั๋นเนาะ เหมือนคล้ายๆ เฮาผัดใส่ใบกะเพราอย่างนั้นแหละเจ้า แต่ใส่มะเขือเนาะ ผัดหมูใส่มะเขือเปราะ แต่เจ้า เฮาไปทำกั๋นเนาะ ผัดแบบง่ายๆ บ้านๆ เจ้า ผักกับมะเขือนี่ยังมีแหมอยู่เนาะ มันเอาออกมาบ่หมดเจ้า มันแจ้น้ำอยู่ปู้นเนาะ ใส่น้ำมันเจ้า กระเทียมญี่ปุ่นเนาะ ขอใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึ่งเจ้า หื้อมันซึมเข้าในเนื้อเนาะ พอดีสั่งมะเขือเปราะมาหน้านี่เนาะ สั่งมา 3 กิโล ผัดเยอะๆ เจ้า กิ๋นสามคนเจ้าวันนี้ ผัดแล้วก็จะตักเอาไปส่งหื้อลูกตี้บ้านเนาะ ลูกบ่ได้อยู่โตย ต้องผัดหมูสุกๆ ก่อนนะเจ้า ผัดออกแฮมๆ หน้อยนึ่ง ก็เลยเอามะเขือใส่มันจะบ่แฮมละ ผัดสันคอหมู ใส่มะเขือเปราะ ใส่ใบกะเพรา โหระพา แมงลัก สามอย่างเจ้า หอมหอม เจ้า ทีนี้ป้าดาวก็จะมะเขือเทลงเลย นี่เนาะ ถึงบอกว่ามะเขือเยอะ ตี้หื้อหันหื้อโซ่ผ่อน้ำ เอากะละมังใหญ่ตี้กำบ่ได้นะ มันเต็มโต๊ะ มันเต็มโต๊ะเจ้า ทีนี้ก็ซีอิ๊วขาว ใส่อีกนิดนึง ใส่เยอะเจ้า มันจะเค็มเนาะ กำเดียวมันจืดมันจ๋าง เฮาเติมทีหลังได้เจ้า ซอสหอยเจ้า อาหารพวกนี้บ่แพ้เค็ม ผงปรุงรสเจ้า หยอดน้ำเจ้า หยอดน้ำ โอ้ บ่ต้องกั๋วมันบ่แห้งเจ้า มะเขือยังบ่อ่อนเจ้า <laughs> น้อยไปก่อนนะ น้ำนั่นนะ น้อยไปก่อนนะเจ้า อีกอะ โอ้ เหมาะ หอมสด สดเจ้า ผงชูรสเจ้า ใส่เลย ทีนี้ใบกะเพราเนาะ ใส่เยอะๆ เลยเจ้า โอ้ สั่งมาเป๋น 2 กิโลเจ้า ป้าดาวจะเอามาน็อกน้ำ น็อกน้ำเอาใส่ตู้เย็นไว้กิ๋น หอมหอมเจ้า ผัดแบบไหนก็อร่อยเจ้า สั่งของครั้งนี้ ค่าส่งหมดไป 2,000 กว่าบาท พริกขี้หนูเจ้า นี่ลอป้าดาวต้องบอกแล้ว ลอยเจ้า ลอย นี่เจ้า ต้องผัดลมๆ แบบนี้เจ้า มะเขือเจ้า เวลาเอามากิ๋นกับข้าวสวยนี่อร่อยเจ้า บ่แพ้เค็มเน่อ ป้าดาวบ้านนี่บ่กิ๋นเค็มเนาะ เดี๋ยวถ้าป้าป้าเปิ้นชอบเค็ม ก็เดี๋ยวเปิ้นจะเอาไปเหยาะน้ำป๋าคนเดียวเปิ้น แต่ป้าดาวบ่กิ๋นเค็มเนาะ ผัดสันคอหมู ใส่มะเขือเปราะ ใบโหระพา แมงลัก กะเพรา เสร็จเรียบร้อยละเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ อร่อย ทำแบบง่ายๆ เจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ